เจ้าของบ้านเช่าดูให้จบ แล้วจะรู้สิทธิ์ ปกป้องพื้นที่ส่วนตัวของคุณที่ตำรวจจะก้าวล่วงไม่ได้ ตำรวจมีหมายค้นเป็นชื่อผู้เช่า เขาจะค้นทั้งบ้านเราเลยได้ไหม คำตอบคือ ค้นได้เฉพาะห้องของผู้เช่า หรือพื้นที่ที่ระบุในหมายค้นเท่านั้นครับ จำหลักการสำคัญนี้ไว้เลยครับ หมายค้นต้องระบุสถานที่ชัดเจน เช่น ถ้าในหมายเขียนว่าห้องเช่าหมายเลข สาม ของนายก่อ ตำรวจก็มีอำนาจค้นได้แค่ห้องนั้น จะมาขอค้นห้องนอน ห้องทำงาน หรือพื้นที่ส่วนตัวอื่น ๆ ของคุณที่เป็นเจ้าของบ้านไม่ได้ครับ และที่สำคัญ ถ้าเจ้าหน้าที่พยายามจะค้นนอกเหนือขอบเขตที่ระบุในหมาย คุณมีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะปฏิเสธการเข้าค้นในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องได้เลย และไม่ถือว่าขัดขวางเจ้าพนักงานครับ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับ แล้วถ้าผู้เช่าแอบเอาของผิดกฎหมาย มาซ่อนในพื้นที่ส่วนกลางของบ้านล่ะครับ เช่น ห้องนั่งเล่น แบบนี้ตำรวจจะค้นได้ไหม คิดว่ายังไงกัน คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันหน่อยครับ